สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มานิมนต์พระ <laughs> มีพระสี่รูปเนี่ยพระใหม่ พระใหม่ด้วย จะให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราเป็นลูกศิษย์ตามเห็นไหมคะ ก็จะถึงหน้าหมู่บ้านเนี่ย เราใส่บาตรเราใส่บาตรท่าน นิมนต์นิมนต์นิมนต์นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเราก็ตรงดิ่ง บ้านนี้ใส่บาตร ใส่บาตรพระ
เปิ้ลจะจำเสียงมันนี่เขาเนี่ยหูหนวกแล้วแกเปิ้ลแห่สารมัดแล้วนะ
เพื่อเสียงดังไงติ
แล้วก็ไปเปิ้ลจะจำแล้วก็ ว่าจะได้เจ จะเจจาวุธาปจายโนจากาโลธรรมาวันทันติอายุโนสุขังพลัง
วันโน สาธุ
ก็เปิดนะหลอดเปิดบอกแกเปิดคอยเปิดขึ้นเนี่ยแกเปิดจะจำแล้วนะ รถดัง
แล้วก็เป็นลูกศิษย์วัด ตามท่านไป แล้วเราก็จะเดิน สั่นหน่อยนะ
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ ตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสะเทือนเสื้อตัวงามบอกเคยได้ เห็นเลี้ยง ทำงานรับจ้าง แม่สบาย ชาตินี้มา ถูกใจซื้อมาทาน
สั่นแหละสั่นแหละ
อาหารอร่อยถูกปากแม่ ยามใจ
จะไปเดิน
งานหนักงานเบา จ้างให้เขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวัน ที่กลับคืนมา ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอน ปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป ก็เสียได้ดอกนะแม่จ๋าขอเพียงวันลูกคืนมา ได้เห็นแม่มี สุขใจ
ไปยืนรอหน้าบ้าน ไปยืนรอหน้าบ้าน เดี๋ยวไม่ทันท่าน มาดุไปนะ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พัก
เดี๋ยวท่าน
สิ่งใดบันทอน ปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป ก็เสียได้ดอกนะแม่จ๋า
โน่นป้าติ๋มรอ
ขอ เพียงวันลูก
ติ๋มรอใส่บาตรอยู่โน่นแล้ว
ได้เห็นแม่
ไปกันค่ะ ไปรอใส่บาตรหน้าบ้านเราก่อน นี่แล้วก็เห็นแบบนี้ ก็เห็นแบบนี้ ไป ท่านมาแล้วเราไปตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องเตรียมใส่บาตร
ตูนนี่เอาให้ปินตูนให้มอม
ฮะ
ถวายน้ำกับเขานี่ปินโตนี่ให้มอม
เอาแยกกระถอยไปแม่หนูก็จะถ่ายอ่ะ
เอามาจับคนละอันกันแล้วตั้งไว้
จะตั้งกล้องก่อน
จับนะ
จะตั้งกล้องก่อน โอ้ติดกระทางอ่ะ ติด ไอ้เนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนเลี้ยงกัน
โทรศัพท์คือว่าทันสมัย บ่ใส่แบบผสมผัด
ไม่เอา
เนี่ยป่านนี้ตอนทางเอา
จะรักษาประเพณีโบราณ คนหน้าทันสมัยก็พอแหละ
<laughs>
ให้เงินรับด้วยนี่ค่ะ
ถือปิ่นโต
อันนั้นเอาฝาบาทหงายขึ้นเอาฝาบาทหงายขึ้นแล้วก็รับ
เอาฝาบาททำอะไรนะ
หงาย
หงายฝาบาทเลย
หงายฝาบาทขึ้น
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังวจิตังทุมหัง ขิปะเมวะสมิจฉันโตสาเพปุเรนโตสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิ
เอสเนจาวัฏาปจายโนจตารโอธรรมวานทันติอายุวันโนสุขังพาลัง
สาธุ
โอ้เตรียมพร้อมแต่อาจารย์องค์เดียว
<laughs>
เตรียมความพร้อม
ท่านไปละ ทางนั้นบ่ใส่หรอกวันเนาะนะสาวบ่ใส่
ใครบอก บ่ทันแล้ว
ส่งท่านแค่นี้ละค่ะ คลิปนี้
บ่ทันแล้วมา
บ่มีผู้ใดใส่
มีบ่
คลิปนี้ขออนุญาตลงแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ทำบุญด้วยกันค่ะ สาธุค่ะ